ท่านผู้ชมครับใครผ่านมาที่ 5 แยกตรงบ้านท่านะครับ ถนนที่จาก หาดเจ้าที่จะวิ่งไป ชะอำนะครับ ตรงนี้นะครับ 5 แยก บ้านท่านะครับ มีวัดบ้านท่ามีเซเว่นนะครับ แล้วถ้าตรงไปนู้นก็ไปเส้นเพชรเกษมได้ตรง ประมาณหนองเผาถ่านนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะไปชะอำนะครับ 5 แยกบ้านท่านะครับ มีร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านตามสั่งนะครับ น่าทานมากๆเลย แม่ครัวก็นี่ครับ น้องแคทนะครับ ขายตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง1ทุ่มนะครับ ใครผ่านมาชะอำหรือจะไปหาดเจ้าหรือไปเที่ยวปึกเตียนก็แวะมาฝากท้อง แล้วก็มาสั่งเป็นอาหารกล่องได้ครับ นี่ครับเมนูหลากหลายมากในตู้แช่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เมนูตามนี้เลย หมูเนื้อไก่ทะเลนะครับ ราคา 35 บาท 40 บาท ส่วนถ้าเป็นกับข้าวก็ 60 ถึง 100 อาหารทะเลที่นี่ก็สดๆเลยครับ เพราะว่าเข้าไปด้านในก็เป็น บ้านท่ามีที่จอดเรือในตำบลบางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ อย่าลืมแวะมาทานกันนะครับ ผมลองแล้วอาหารรสชาติอร่อย แล้วก็มีความหลากหลายมากๆนะครับ ร้านอาหารตามสั่งน้องแคท 5 แยกบ้านท่า ตำบลบางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ